สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน มาวันนี้นะคะมา ดูรอบที่ผ่านมาฮานอยของเรานะ อืม พิเศษรอบที่ผ่านมาก็ มาลูดสองนะทุกคนมาศูนย์สองนะคะ แล้วก็ ปกติ ปกติมา แปด มาลูดแปดมาแต่มาสองแปด มาแต่ตัวเอ่อมาแต่ตัวรองเนาะทุกคน แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ มาฟันหนึ่งนะทุกคน มาเจาะหนึ่งศูนย์นะคะ นี่มาเจาะหนึ่งศูนย์นะ มากันหนึ่งศูนย์นะคะ โอเค นะคะ ประมาณนี้นะ มา เริ่มใหม่ใครตามก็ได้ตังค์นะคะ ตั้งตามถึง V นะ แต่ถ้าใครรูดก็ได้ตังค์เหมือนกันนะ เล่นเล่นหวยอ่ะ แนะนำให้แบบรูดนะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะเจาะแม่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้มาง่ายๆเลยทุกคนมา วันนี้มีหวยอยู่สามตัวนะทุกคนนะ อ่า พิเศษ นะคะ กล้องเราเอียงๆไหมพี่น้อง พิเศษวิ่งรูดอะไรเอ่ย ศูนย์หนึ่ง ฟันศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งฟันศูนย์ อ่า มา ปกติ ปกติวิ่งรูด ฟันหนึ่งนะคะ จะมีหัวอยู่แค่สามตัวเท่านั้นวันนี้นะ จะวินรวมให้เลยนะคะ B I B อยากให้ทุกคนได้ตังค์ทุกทุกวันเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน มีเลขอยู่เท่านี้เอง <laughs> มีเลขหนึ่ง สอง สามตัว เท่านี้เองนะคะ เราจะเจาะให้นะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด นะคะ สองก็ สองหนึ่ง สองห้า นี่ มีอยู่เท่านี้เองนะทุกคน หวยของเราวันนี้ คือน้อยมากอะ เด่นเดี๋ยวแกเด่นให้ เด่นศูนย์สี่นะทุกคน นะคะ นี่เลยนะคะ หวยของเรามีเท่านี้นะคะ เด่นอยู่ที่ ศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่นะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรากันให้นะกัน ใครจะเล่นตัวกันก็เล่นได้ เหมือนกันเลยเห็นไหมหวยอ่ะ มีอยู่เท่านี้เองนะคะวันนี้ อ่ะนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ นะคะ ประมาณนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รวยๆปังๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ